ขณะที่การถ่ายทอดเมื่อวานนี้บังเอิญจริงๆกสทช.มีเรื่องเกี่ยวกับการรายงานผลการปฏิบัติงานเข้าสภานะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
คือองค์กรอิสระเนี่ยเขาต้องรายงานว่าทำหน้าที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเข้าสภานะ
เออเป็นการปฏิบัติงานของกสทช.ปีหกสี่
ปรากฏว่าความจริง ท่านที่เข้ามาเป็นบอร์ดปัจจุบันเนี่ยท่านเพิ่งเข้ามานะแต่เอาเป็นว่าหนึ่งในนั้น
ค่ะ
คุณวีระกรคำประกอบพลังประชารัฐนครสวรรค์ลุกขึ้นอภิปราย ตั้งแต่ประเด็นว่ากสทช.ทำไมไปปล่อยให้สายฟงสายไฟสายสื่อสารมาลกลุงรัง ยิ่งกว่ารังนกอยู่ในปัจจุบัน และแน่นอน การได้ดูบอลโลก ไม่ใช่ต้องขอบคุณกสทช.ทำไมเหรอ
อย่าไปเข้าใจผิดว่ากสทช.เป็นคน หาฟุตบอลโลกมาให้พวกเราดูนะครับเงินหกร้อยล้านก็ไม่ใช่เงินของกสทช.เป็นเงินของกองทุนพัฒนาการกีฬานะครับไม่ใช่ของกสทช.อย่าไปเข้าใจผิดยกย่องผิดคนนะครับต้องยกย่องพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติผมขอบคุณในไลน์กลุ่มของพรรคพลังประชารัฐไปแล้วเพราะว่าผมก็รอดูว่ากสทช.จะจัดการยังไงกับไอ้เรื่องฟุตบอลโลก ออกระเบียบออกกฎเกณฑ์ห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้นะครับจนกระทั่งไม่มีเอกชนรายใดเขาไปประมูลเอามาจัดสรร ให้กับพี่น้องประชาชนได้ชม เวลาท่านจะออกระเบียบออกอะไรเนี่ยขอให้ท่านได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาด้วยครับความจริงข้อดีของกสทช.ก็มีบ้างมีเยอะพอสมควรนะครับในส่วนของการจัดหาความถี่ที่พอเพียงต่อความต้องการอันนี้ผมเห็นด้วยประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศที่มีคลื่นความถี่ครบถ้วนสมบูรณ์อันนี้ต้องขอชมเชยในส่วนหนึ่งเพราะว่าท่านก็รับแต่เรื่องตำหนิไปไอ้ตำหนินะเยอะนะครับสิ่งหนึ่งที่ตื่นมาต้องเห็นก็คือไอ้สายโทรคมนาคมที่มันรกรุงรังทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะตามสี่แยกหน้าปากกรอกนี่ ยังกำลังนกท่านนครสวรรค์นะครับไม่ใช่รังนกท่านรู้จักไหมฝอยขัดหม้อรู้จักไหมมันยิ่งกำลังนกอีกครับใครผ่าน
นั่นท่านผู้ชม
ค่ะ
คือคุยรกรที่เคารพ บอลโลกเนี่ยอาจจะบอกไม่ใช่เงินกสทช.ก็ได้ แต่ไม่ใช่เงินของกองทุนพัฒนากีฬา
ค่ะ
คือคุยรกรพยายามจะให้ขอบคุณท่านพลเอกประวิตรแล้วก็ต้องขอบคุณนะ
ค่ะ
พลเอกประวิตรเราก็เชื่อว่าท่านเป็นคนประสานอย่างแน่นอนประสานกสทช.ประสานกลุ่มเอกชนใช่ไหม นี่บางคู่นี่ภาคนี่มีขอบคุณพลเอกประวิตรนะ เออถ้าดูอยู่เนี่ย ท่านผู้ชมฮะ